สวัสดีนะครับยินดีเข้าสู่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง วัยรุ่นตะมงสร้างตัวครับผม วันนี้ภารกิจ การขนฟางครับ ขนไปแล้วหนึ่งรอบครับ ภารกิจ ประมาณสองร้อยก้อนครับวันนี้ขนฟาง ครับรถไถคูโบต้าครับ ไออยู่อยู่ฝั่งนั้นนู้นครับไปแล้วครับเที่ยวหนึ่ง นี่ครับก้อนฟาง เก็บทีละก้อนทีละก้อนครับ ขนก้อนฟางนี่ เที่ยวละห้าบาทหรือเปล่าครับประมาณนี้ครับ ฟางก้อนหนึ่ง นี่ครับต้องเก็บ ทีละก้อนทีละก้อนเอาครับ ครับอย่างป่าครับอยู่ในป่าครับ อาจจะมืดๆประมาณ เวลาประมาณ สี่โมงกว่าๆนี่แหละครับ จะมืดๆหน่อย เริ่มมืดแล้วครับ หาหนูพร้อมครับหา อุ้ย ใช่ครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับ พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ